การฝึกปล่อยวางในทางพระพุทธศาสนา เป็นกระบวนการที่สำคัญ เพื่อให้สามารถพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ การฝึกฝนการปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้งความรับผิดชอบ หรือชีวิตในโลก แต่เป็นการลดความยึดติดในสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่มั่นคง และไม่สามารถนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้ โดยมีวิธีการฝึกฝนดังนี้ 1. การเข้าใจลักษณะของความไม่เที่ยง อนิจจัง การรู้ว่าทุกสิ่งในชีวิตล้วนไม่เที่ยง แปรเปลี่ยนได้เสมอ การเกิด แก่เจ็บ และตายเป็นธรรมดาของชีวิต ดังนั้นการยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง เช่น ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ ก็จะนำมาซึ่งทุกข์ เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงหรือหายไป ฝึกสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัว และในชีวิตประจำวัน เช่น การสังเกตการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย หรือสภาพจิตใจ เพื่อทำให้เข้าใจความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ การยอมรับความจริง ว่าสิ่งที่เรายึดมั่นไม่ได้คงทนถาวร เมื่อเข้าใจในจุดนี้แล้ว การปล่อยวางก็จะเริ่มเกิดขึ้น 2. การเจริญสติ การฝึกสติช่วยให้เรารู้ตัวตลอดเวลา และไม่ปล่อยให้ตัวเองไปยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จิตที่มีสติสามารถแยกแยะได้ว่า อะไรควรยึดถือ และอะไรควรปล่อยวาง ฝึกสติในปัจจุบัน เช่น การนั่งสมาธิ การหายใจ เข้าออกอย่างมีสติ หรือการมีสมาธิในการทำกิจกรรมประจำวัน การเห็นความจริงเมื่อเราอยู่ในปัจจุบัน และรับรู้สิ่งต่างๆ อย่างตรงไปตรงมา จะเห็นว่าหลายสิ่งไม่จำเป็นต้องยึดติดอีกต่อไป 3. การฝึกการละทิ้ง การละทิ้งไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธหรือไม่สนใจ แต่หมายถึงการไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ ที่เกิดขึ้น เพราะทุกสิ่งล้วนมีการเปลี่ยนแปลง ฝึกการปล่อยวางจากความปรารถนา โดยการไม่ให้ความอยากควบคุมชีวิต เช่น การปล่อยวางจากการต้องการสิ่งต่างๆ เช่น ความสำเร็จ ความสุขจากการยึดติดกับวัตถุ การละทิ้งการยึดติดในตัวตน การปล่อยวางการคิดว่าฉัน หรือของฉัน คือสิ่งสำคัญที่สุด 4. การฝึกใจที่ไม่ยึดติด การฝึกไม่ยึดติดกับทั้งความสุขและความทุกข์ ซึ่งเป็นการปล่อยวางจากความคาดหวัง ทั้งในทางบวกและลบ เห็นทุกข์และความสุขเป็นธรรมดาการไม่ยึดติดกับความสุขเมื่อได้รับ หรือไม่ทุกข์เมื่อเผชิญความทุกข์ ฝึกการอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ปล่อยให้ใจไปกังวลถึงสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น หรือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว 5. การใช้คำสอนของพระพุทธเจ้า อนัตตา การเข้าใจว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริงถาวร สิ่งต่างๆ ที่เราอ้างว่าตัวตนล้วนเป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง และไม่เที่ยง การปฏิบัติธรรม เช่น การทำบุญ การฟังธรรม การเจริญปัญญา เพื่อเข้าใจถึงความจริงของชีวิต และสภาพของสิ่งต่างๆ ว่าเป็นไปตามกฎธรรมชาติไม่สามารถยึดมันได้ 6. การเห็นทุกข์เป็นโอกาสในการเรียนรู้ ทุกข์เป็นเครื่องมือในการฝึกฝนจิตใจ เมื่อเจอความยากลำบากหรือความเจ็บปวด ให้เห็นว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้การปล่อยวาง การยอมรับความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต โดยไม่ยึดติดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิด การเปลี่ยนมุมมองจากการมองทุกข์เป็นความทุกข์ในเชิงลบ ให้มองมันเป็นบทเรียนที่ช่วยให้เราปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่จำเป็น 7. การฝึกกรุณาและอุเบกขา การฝึกให้มีความกรุณาต่อผู้อื่น และอุเบกขา การมีความสงบไม่ยึดติดกับความรู้สึก ช่วยให้เราสามารถปล่อยวางจากการคาดหวังและยึดติดกับสิ่งที่อยู่นอกตัวเรา ฝึกการมีกรุณา โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ของการกระทำที่ดีต่อผู้อื่น ฝึกการมีอุเบกขา ซึ่งคือการอยู่กับความสงบ และไม่ยึดติดกับอารมณ์ หรือสถานการณ์ การฝึกฝนการปล่อยวาง คือการตระหนักถึงความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งหลาย การฝึกสติ และการลดการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เกิดทุกข์ การปล่อยวางไม่ใช่การหลบหนีจากชีวิต แต่เป็นการมีทัศนคติที่ถูกต้อง และการเข้าใจว่าอะไรที่ควรยึดถือ และอะไรที่ควรปล่อยไป เพื่อให้ชีวิตมีความสงบและมีความสุขที่แท้จริง ขอบคุณที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามช่องด้วยครับ